อาวุธ นิวเคลียร์ ความรักชาติ กองทัพ เผด็จการ แต่พูดแบบนี้ไปใครพอนึกออกบ้างครับว่าเป็นประเทศอะไร แน่นอนครับ ก็คงหนีไม่พ้นเกาหลีเหนือแน่ๆ เมื่อไม่นานมานี้ผมได้มีโอกาสไปดูคลิปคลิปหนึ่งมา ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าหดหู่แบบไม่น่าเชื่อแหละครับ แล้วมันหดหู่ยังไง มา เรามาสัมผัสกับโรงละครแห่งนี้ไปด้วยกัน กับตอนที่ชื่อว่า ละครหลอกตาแห่งเกาหลีเหนือ คือเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าเมื่อปี สองพันแปด ครับ มันมีชายคนหนึ่งเขาได้เข้าไปทำสารคดีในเกาหลีเหนือ เกี่ยวความเป็นอยู่ของคนในนั้น ว่าเขาเนี่ยมีความเป็นอยู่กันยังไง หลายๆสื่อในต่างประเทศก็ต่างประณามว่าเกาหลีเหนือเป็นประเทศที่โหดร้ายและทารุณ อีกทั้งลิดรอนสิทธิความเป็นคนของประชาชนจนไม่เหลือชิ้นดี และเมื่อชายคนนี้เข้าไปถ่ายทำมันก็แปลกมากๆครับ ทุกอย่างมันดูสวนทางกับข่าวอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ทหารทุกนายต่างเคารพและบูชาผู้นำของพวกเขาประดุจดั่งเทพเจ้า แถมยังได้มีโอกาสไปดูฟุตบอลที่จัดขึ้นในเกาหลีเหนืออีกด้วย อีกทั้งยังถูกพาไปชมพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับผู้นำ ทุกอย่างเนี่ยมันดูดีแตกต่างจากข่าวมากๆครับ แต่สิ่งที่แปลกคือ พวกเขาไม่เคยได้คุยกับคนในนั้นเลยแม้แต่คนเดียว และเมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาจึงอยากกลับไปที่นั่นอีกครั้ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตรงจังหวะมากๆครับ เพราะผู้นำคนเก่าที่มีนามว่าคิมจองอิล เขาเป็นคนที่ชื่นชอบกีฬา เอ็น บี เอ มากๆ ทางทีมงานเลยอยากจะขอเข้าไปถ่ายทำ โดยการไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมด้านบาสเกตบอลกับชาติเกาหลีเหนือ ซึ่งก็ประจวบเหมาะกับการที่ผู้นำคิมจองอึนได้ตอบตกลงในทันที กับการพานักบาสระดับโลกเข้าไปเยี่ยมชมในเมืองเปียงยางพวกเขา เมื่อไปถึงครับ ก็มีนักข่าวเนี่ยมารอต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะ พอขึ้นรถมาพวกเขาเนี่ยก็ต้องแปลกใจอีกครั้ง เพราะบนถนนนั้นแทบไม่มีรถคันอื่นนอกจากพวกเขาเลย แถมตลอดการเดินทางก็มีคนของรัฐบาลมาคอยกำกับทุกฝีก้าว คอยบอกว่าต้องทำอะไร ไปที่ไหน อะไรถ่ายได้ อะไรถ่ายไม่ได้ และถ้าคุณฝ่าฝืน คุณก็จะถูกจับไปอยู่ในคุก และถูกใช้แรงงานเพื่อเป็นการลงโทษ แต่ถึงกระนั้นครับ ทางทีมงานเนี่ยก็เลือกจะทำสิ่งตรงข้าม พวกเขาได้ถ่ายประชาชนคนทั่วไป แปลกมากครับที่คนที่นี่ แทบไม่มีแม้แต่มอเตอร์ไซค์จะขับ อย่าว่าแต่มอเตอร์ไซค์เลยครับ จักรยานเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นสักคันเลย และเมื่อถึงโรงแรมก็มีนักข่าวมารอถ่ายรูปตามปกติอะไรครับ แต่พอเข้าไปในห้องพัก ตามภาษาคนปกติเนี่ยก็ต้องเปิดทีวีก่อนใช่ไหม หาอะไรดูหาอะไรทำมาแหละ เปิดไปเปิดมาครับ เอ้า ทีวีเนี่ยมันมีแค่สามช่องเท่านั้นเองเว้ย และแต่ละช่องนะ พูดถึงแต่ผู้นำไม่ก็อาวุธ วนกันอยู่แค่นี้แหละครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆ และไอ้นักข่าวที่คอยถ่ายรูปเนี่ย เขาถ่ายไปทำไมวะ แปลกปะ ถ่ายไปยังไงก็ไม่ได้ทำข่าวอยู่ดี นี่คือการโกหกละหนึ่ง และเมื่อพวกเขาลงจากลิฟต์เพื่อออกไปข้างนอก พวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำหน้าตาค่อนข้างตกใจ ซึ่งภาษากายแบบนี้คุณลองดูให้ดีนะครับ มันสื่อให้เห็นว่าคนในประเทศนี้แทบจะไม่ได้มีโอกาสเจอชาวต่างชาติเลย สายตาของเธอนั้นดูตกใจอย่างกับไม่เคยเห็นชาวต่างชาติมาก่อน และเมื่อขึ้นไปบนรถครับ พวกเขาเนี่ยก็ถูกอ้อมล้อมด้วยคนของรัฐบาล และแม่งแบบโอ้โห จับตามองตลอดนะครับ ว่าคุณเนี่ยทำอะไรบ้าง คือดูทุกฝีก้าวเลยครับ และแบบจ้องเขม็นอยู่อย่างนั้นน่ะ และเมื่อพวกเขาไปถึงสนามซ้อมบาสเกตบอล นักบาสของเกาหลีเหนือทุกคนก็ยืนเรียงกันเป็นระเบียบมากๆครับ เหมือนถูกเซตไว้ยังไงอย่างนั้น ไม่มีใครสักคนเลยที่ตื่นเต้นที่เจอกับนักบาสระดับโลกเลยสักคนหนึ่ง เหมือนพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่านักบาสเหล่านี้คือใครกันแน่ บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความเงียบสงัด ไม่มีใครพูดอะไรทั้งนั้น พวกเขาได้แต่ก้มหน้าก้มตาเล่นบาสแล้วก็แสยะยิ้ม คือเหมือนไม่มีความรู้สึกเลยครับ เมื่อซ้อมเสร็จใช่ป่ะ พวกเขาเนี่ยก็ถูกพาไปเยี่ยมซันพาเลสที่เป็นเหมือนอนุสรณ์ของผู้นำเกาหลีเหนือครับ และในนั้นเนี่ยก็จะกล่าวถึงเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวีรกรรมความกล้าหาญ คุณงามความดี รวมไปถึงความเจริญปัญญาที่ท่านผู้นำได้สั่งสอนเอาไว้ แถมคิมจองอิล รวมถึงพ่อของเขาก็ยังถูกขนานนามว่าพวกเขานั้นเก่งในรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนรบ การวางผังเมือง อีกทั้งยังถ่ายหนังเก่ง แถมยังออกแบบเก่งอีกต่างหาก โอ้โห ยังไม่พอครับ แถมยังมีใจอบอ้อมอารีในการเลี้ยงสัตว์อีกด้วย และผมถามจริงนะ มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยจะเก่งได้ขนาดนั้นเลยเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ครับ ฉะนั้นนี่คือการหลอกลวงครั้งที่สอง และพอคิมจองอิลตายไปแล้ว คนที่สืบทอดอำนาจต่อก็เป็นบุตรชายหัวแก้วหัวแหวน ซึ่งนั่นก็คือคิมจองอึนนั่นเองครับ แต่เรื่องแปลกมันมีอยู่ว่าเมื่อคิมจองอิลตายไปแล้ว ประชาชนทุกคนเนี่ยต่างร้องไห้กันน้ำหูน้ำตาไหลเลยครับ แบบร้องไห้กันโคตรเวอร์ ดิ้นจนจะเป็นจะตาย แล้วผมก็ลองไปเปรียบเทียบเล่นๆนะ ระหว่างตอนที่เจอผู้นำกับตอนที่ร้องไห้เพราะคิมจองอิลตาย คือทุกอย่างเนี่ยมันแทบไม่ต่างอะไรกันเลยครับ ทุกคนเนี่ยต่างออก reaction ที่มันคล้ายๆกัน เพียงแค่เปลี่ยนโหมด ถ้าเจอผู้นำของพวกเขาก็แค่ซาบซึ้งดีใจจนร้องไห้ แต่ไม่ต้องใส่เต็มมาก แต่ถ้าตายขึ้นมาต้องเสียใจจนแทบจะอยากจะตายตามเลยล่ะ ผมบอกตามตรงนะครับ ถ้าคุณเห็นใครสักคนร้องไห้ คุณจะรับรู้ความรู้สึกของพวกเขาได้โดยสัญชาตญาณ แต่กับประชาชนคนเกาหลีเหนือ ผมไม่รู้สึกอะไรแบบนั้นเลยครับ ขอโทษนะเว้ย อันนี้พูดจริงๆนะ และคุณลองสังเกตนะครับ ยิ่งกล้องไปถ่ายที่คนไหน คนคนนั้นจะร้องไห้หนักเป็นพิเศษ บอกตรงๆนะ มันเหมือนเป็นการแสดงซะมากกว่า คือผมไม่รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยร้องไห้ออกมาจริงๆไงครับ ไม่รู้สึกถึงความเสียใจเลยแม้แต่นิดเดียว และคุณรู้ไหมครับ เหมือนผมเนี่ยจะคิดถูกซะด้วย มันมีผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่หนีออกมาจากเกาหลีเหนือได้สำเร็จ เธอเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าบ้านคุณไฟไหม้ คุณจะช่วยใครเป็นคนแรก พิธีกรเนี่ยก็บอกว่าครอบครัวสิ แต่รู้ไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้ตอบว่ายังไง เธอบอกว่าไม่ใช่กับเกาหลีเหนือ คุณต้องทิ้งครอบครัว เพื่อเอาลูกของผู้นำออกมาให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรก ต้องบอกก่อนนะครับว่ากฎของเกาหลีเหนือทุกบ้านเลยนะ ต้องมีลูกของผู้นำติดไว้เสมอ ถ้าใครสักบ้านไม่มีลูกของผู้นำจะโดนสั่งขังคุก หรือใช้แรงงานจนตาย หรือที่แย่ที่สุด คือการถูกฆ่าเดี๋ยวนั้นเลย นี่แค่ไม่มีลูกนะครับ ถ้าไม่ร้องไห้หรือดีใจตอนที่เจอล่ะ โหจะเป็นยังไง ต่อมาครับพวกเขาเนี่ยก็ถูกพาไปฟิตเนสพอเข้าไปก็มีเครื่องนู่นเครื่องนี่เต็มไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องลดไขมันยังไม่พอครับมันยังมีเครื่องช่วยชะลอผิวหน้าทำให้คุณดูอ่อนกว่าวัยและแม่งยังมีเครื่องช่วยหายใจที่สามารถรักษามะเร็งเต้านมได้อีกด้วยโอ้โหมันดูล้ำสมัยมากๆครับเกินกว่าที่จะเชื่อว่านี่คือเกาหลีเหนือและพอเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านสะดวกซื้อก็มีพนักงานต้อนรับรอประจำจุดอยู่ทุกหัวมุมซึ่งผมถามจริงพนักงานขายเนี่ยเขายืนกันแบบนี้จริงๆเหรอคือมันดูน่ากลัวพอเข้าไปใช่ไหมครับจะดูของหน่อยมันก็มีผลมงผลไม้เครื่องดงเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นโค้ก เหล้าเบียร์ขนมเนี่ยก็ยังเต็ม shelf และถูกจัดเรียงมาอย่างดีซึ่งมันสวนทางกับสื่อต่างประเทศมากๆครับที่ระบุว่าเกาหลีเหนือเป็นประเทศที่มีอาหารไม่เพียงพอสำหรับประชากรตัวเองแต่พอกล้องมาถ่ายเท่านั้นแหละอาหารนี่แม่งจัดเรียงมาอย่างดีแบบสวยงามเชี่ยเลยผักชีโรยหน้าชิบหายและเรื่องโกหกยังไม่จบเพียงแค่นั้นครับเมื่อขึ้นไปบนห้างสรรพสินค้ามันมีเพียงแค่เขาคนเดียวนะเว้ยที่เดินอยู่ในห้างห้างนั้นพนักงานเนี่ยก็มองตามตลอดคือบรรยากาศมันเงียบและกดดันมากๆครับคือถ้าเป็นห้างปกติเนี่ยมันจะมีคนมาซื้อคงซื้อของใช่ป่ะตามปกติเลยมันก็จะมีคนพลุกพล่านแต่กับเกาหลีเหนือครับ ไม่มี ทุกอย่างดูเงียบมีแค่เขาเพียงคนเดียวอ่ะมันน่ากลัวปะและในขณะที่พวกเขากำลังนั่งรถกลับไปที่โรงแรมรอบๆนั้นก็เต็มไปด้วยสีสันวิบวับระยับตาแต่แปลกมากครับที่ไม่เห็นใครสักคนเดินอยู่บนถนนเลยแม้แต่คนเดียวและถ้าเทียบจากภาพดาวเทียมระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้คุณจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าเกาหลีเหนือนั้นแทบจะไม่มีแสงไฟในตอนกลางคืนเลยซึ่งนั่นก็หมายความว่าประชากรส่วนใหญ่ไม่ถูกอนุญาตให้ออกมาใช้ชีวิตกันตอนกลางคืนนั่นเองและเมื่อเช้าวันรุ่งขึ้นมาถึงพวกเขาก็ถูกพาตัวไปที่มหาลัยที่มีนามว่าคิมอิลซอง University เชื่อไหมครับขนาดมหาลัยของแม่งยังเป็นชื่อของผู้นำอ่ะคิดดูแถมตลอดทั้งทางที่พวกเขานั่งรถมาก็ไม่มีป้ายโฆษณาแม้แต่ป้ายเดียวหรืออะไรอย่างอื่นเลยครับมีแต่ภาพของผู้นำเท่านั้นเลยเว้ยซ้ายขวาเนี่ยภาพผู้นำหมดและในมหาลัยนะก็ยังแนะนำแต่นิวเคลียร์พูดถึงแต่ข้อดีของผู้นำแถมเขาเนี่ยยังพาไปห้องสอนภาษาและการสอนของเขาเนี่ยมันแปลกมากๆครับทุกคนเนี่ยใส่สูทนั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยคุณครูเนี่ยก็พูดภาษาอังกฤษส่วนคนที่เรียนก็มีหน้าที่แค่พูดตามแค่นั้นเลยเว้ยและห้องคอมพิวเตอร์ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ที่จริงมันก็คล้ายๆกับห้องคอมทั่วๆไปแหละครับแต่สิ่งที่แตกต่างไปจากนั้นนั่นก็คือทุกคนเนี่ยนั่งคอมทุกตัวจนเต็มครับแต่แปลกมากที่บรรยากาศนั้นมันเงียบสนิทไม่มีแม้แต่เสียงพิมพ์คีย์บอร์ดไม่มีแม้แต่เสียงคลิกเมาส์ไม่มีอะไรเลยเว้ยพวกเขาทำตัวเหมือนหุ่นยนต์ยังไงอย่างนั้นเหมือนแค่ถูกสั่งให้จ้องไปที่คอมหรือไม่ก็ก้มหน้าก้มตาจดอะไรไปสักอย่างแล้วประเด็นคือมันมีกล้องครับแพนไปที่ผู้ชายคนหนึ่งและรู้ไหมครับว่าเขาทำยังไง ชายคนนั้นเอาแต่จ้องหน้าจอคอมโดยที่ไม่ทำอะไรเลย ไม่พิมพ์ ไม่จด ไม่อะไรทั้งนั้น จ้องไม่อยู่อย่างนั้นอ่ะ ครึ่งชั่วโมง คือเหมือนไม่รู้ว่าคอมเล่นยังไงครับ ในเวลาเดียวกันก็มีชายคนหนึ่งครับ ที่ดูท่าทางเหมือนใช้คอมเป็น ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วว่านั่นก็คือคนที่เขาเตรียมมานั่นเอง พอกล้องถ่ายปุ๊บ ชายคนนี้ก็หันมาแนะนำตัวปั๊บเลยครับ แล้วคุณดูข้างหลังดิ ไม่มีใครกดอะไรสักอย่างเลยนะ ผมว่าการทำแบบนี้มันเหมือนกับเป็นการตั้งใจหลอกเราว่า คนในประเทศของเขาสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่แพ้ชาติใดในโลกอะไรประมาณนั้นเลยครับ และตอนโป๊แตกมันอยู่ที่ตอนแข่งบาสเนี่ยแหละครับ ตอนที่ผู้นำคิมจองอิลมาถึง ผมเนี่ยอยากให้คุณดูภาษากายของผู้ชายคนนี้ให้ดีๆนะครับ ชายคนนี้เขาลุกขึ้นมาราวกับว่าเขาถูกสั่งให้ทำยังไงอย่างนั้น พอลุกปุ๊บ มีการชะงักแป๊บหนึ่งด้วยนะ แบบ เอ้ย หรือกูทำอะไรผิดพลาดวะ อะไรประมาณนั้นแหละครับ แล้วคุณดูสีหน้าของทุกคนสิครับ ไม่มีใครสักคนที่ยิ้มเลยนะ ผมถามหน่อยครับ ถ้าคุณเจอคนที่คุณชื่นชอบมากๆเนี่ย คุณจะมี reaction ยังไงครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องตะโกนชื่อออกมาแน่ๆ โอ๊ย เอ้ย อะไรเงี้ย หรือไม่ก็ดิ้นไปมา ไม่ก็หันไปคุยกับเพื่อน แล้วก็ยิ้มแย้มอย่างมีความสุข แต่กับคนที่นี่ พอเห็นปุ๊บก็แค่แหกปาก แล้วก็ตบมือ แค่นั้นเลยครับ พอผมเห็นอะไรแบบนี้ มันเป็นอะไรที่โคตรน่ากลัวเลยครับ มันเหมือนละครที่แสดงไม่เนียนอ่ะ และพอทำพร้อมๆกัน มันยิ่งดูน่าขนลุกเข้าไปใหญ่อ่ะ แล้วดูผู้นำสิครับ คือเขาเสแสร้งไปได้ยังไง ว่าประชาชนเนี่ยชื่นชอบตัวเองอยู่ นี่คือการแสดงชัดๆเลยเว้ย ขนาดคนต่างชาติเนี่ยก็ยังรู้สึกได้ ว่าแม่งเป็นอะไรที่โคตรปลอม และคุณเชื่อไหมครับ เมื่อเกมเริ่มขึ้น ไม่มีแม้แต่เสียงเชียร์ คิดเอา พอลูกบาสเข้าห่วง ก็แค่ตบมือ แล้วก็ เฮ้ย ไอ้เหี้ย มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะเว้ย เมื่อถึงช่วงพักเหนื่อยเนี่ย ก็มีการแสดงให้ดูด้วย เออ คือมันเหมือนละครมากๆครับ มันดูแบบ เออ มันดูสนุกเฮฮา แต่คนที่นั่งดูเนี่ย คือมันไม่มีความสนุกตามอะครับ ไม่มีใครลุกขึ้นเชียร์ ทุกคนนั่งนิ่งๆ ทำได้แค่ตบมือก็เท่านั้นเว้ย เหมือนทุกคนเนี่ยถูกเซตมาให้เล่นบทนี้อะ เมื่อการแข่งขันจบลง ผู้นำเนี่ยก็ทำการกลับครับ ส่วนคนที่อยู่ในนั้นก็แค่แหกปาก แล้วก็ตบมือ เฮ้ย ขอให้อยู่พันปีหมื่นปี พูดแค่นั้นเลยครับ โอ้โห คือมันเป็นภาพเลยที่ ไอ้เหี้ย แบบนี้มันไม่ปกติอะ ต่อมาเว้ย พวกเขาทุกคนก็ถูกชวนไปงานเลี้ยงของท่านผู้นำคิมจองอึนครับ และพวกเขาทุกคนก็ได้กินอาหารสุดหรูในค่ำคืนนั้น มีไวน์ให้จิบ มีเนื้อให้กิน มีดนตรีให้ฟัง โอ้โห ทุกอย่างเนี่ยมันดูสวยงามไปหมดเลยเว้ย แต่ถ้าคุณลองตั้งคำถามและฉุกคิดสักนิดนึง คุณจะรู้เลยครับว่าบรรยากาศภายในเกาหลีเหนือนั้น เต็มไปด้วยความทุกข์ สุดแสนจะเกินบรรยายเลยล่ะ ไม่มีแม้กระทั่งร้านเสริมสวย ไม่มีร้านหนังสือ ไม่มีร้านอินเทอร์เน็ต ไม่มีสวนสนุก ไม่มีแม้กระทั่งเซเว่น และคุณเคยสงสัยไหมครับ ทำไมรถที่เกาหลีเหนือมันดูน้อยๆจัง ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่มีปัญญาซื้อ และการที่จะขับรถได้ คุณจะต้องเป็นคนที่ยศใหญ่เท่านั้น หรือไม่ก็เป็นคนสำคัญ ถึงจะได้รับอนุญาตในการขับรถ และอีกอย่างหนึ่งที่มองข้ามไปไม่ได้ ผมมีคำถามครับ ตั้งแต่ที่คุณดูคลิปมาเนี่ย คุณเห็นประชาชนคนไหนอ้วนบ้างครับ หรือว่าผมตาไม่ดีเองก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าที่ผมดูคลิปของเกาหลีเหนือมาทั้งหมดเนี่ย ผมไม่เห็นประชาชนคนไหนอ้วนเลยนะเว้ย ไม่มีเลยนะ ไม่มีจริงๆนะ มีแต่ผู้นำอะ และคุณคิดว่าพวกเขาเนี่ย healthy หรือว่าอดอยากกันล่ะครับ แน่นอนเว้ย ประชาชนส่วนใหญ่ในเกาหลีเหนือ เข้าไม่ถึงอาหารดีๆแบบนี้ด้วยซ้ำครับ คนที่จะมีความเป็นอยู่ที่ดีก็มีแต่พวกทหารและนายพลเท่านั้นเว้ย เพราะประเทศเหี้ยนี่แม่งให้ความสำคัญกับทหาร มันก็อาวุธแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย โอ้โห เหมือนด่าประเทศตัวเองยังไงไม่รู้ว่ะ <laughs> และเรื่องตลกร้ายก็คือ ถ้าคุณมีสื่อลามกหรือหนังต่างชาติไว้ครอบครอง คุณก็จะถูกฆ่าทันทีเมื่อโดนจับได้ ไอ้เย็ดเป็ด กูแค่แบบแค่มีอารมณ์เงี่ยนอ่ะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์อ่ะ แต่กูต้องมาตายเพราะมีหนังไว้ดูเนี่ยนะ โอ้โห ยิ่งพูดยิ่งหดหู่ครับ เออใช่ เกือบลืมเลย ผมมีสองเรื่องที่อยากจะเล่าให้คุณฟัง มันมีรายการหนึ่งครับไปสัมภาษณ์ผู้หญิงคนหนึ่งที่สามารถรอดมาจากเกาหลีเหนือได้ เธอบอกว่าประชากรเกาหลีเหนือส่วนใหญ่ ไม่รู้จักคำว่าอ้วนด้วยซ้ำครับ ไม่รู้ว่าคำว่าอ้วนคืออะไร พวกเขาถูกปลูกฝังว่าที่ท่านคิมจองอิลอ้วนเนี่ยก็เพราะว่าท่านเนี่ยมีความรับผิดชอบเยอะ ต้องช่วยเหลือประชาชนก็เลยอ้วนแบบนั้น เออ ไอ้เหี้ยเชื่อปะ แล้วเรื่องที่สองครับ ประชากรส่วนใหญ่ไม่เคยแม้กระทั่งได้กินเนื้อ คุณลองสังเกตในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ พวกเขาเนี่ยแทบจะไม่มีขายเนื้อนะ ส่วนใหญ่ขายแต่น้ำแล้วก็ขนมแค่นั้นเลย เนื้อแทบไม่มีครับ เพราะประชากรส่วนใหญ่ของเกาหลีเหนือ กินแต่พืช ไม่ก็มันสำปะหลังอะไรพวกนั้นเลยครับ เออ ไอ้เหี้ย คือแบบยิ่งพูดยิ่ง อื้อหือ มึงทั้งละเมิดสิทธิความเป็นคน แถมยังกดขี่ให้ประชาชนหวาดกลัวจนต้องทำตาม ประเทศนี้เนี่ยยังมีความลับอีกเยอะมากๆเว้ย ที่ชาวโลกยังไม่ได้รับรู้ นี่แค่เศษเสี้ยวเดียวเท่านั้นนะที่ผมนำมาเสนอ ที่ผมออกมาพูดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ คือผมเนี่ยอยากจะออกมาสะท้อนว่าสังคมของเขาเนี่ยมันเป็นยังไง ถึงผมเนี่ยจะไม่ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ใหญ่อะไรมากก็เถอะ แต่อย่างน้อยก็อยากให้เป็นแสงแสงหนึ่งที่ออกมาประณามการกระทำที่โหดเหี้ยมแบบนี้ สุดท้ายนี้ครับ ผมหวังว่าเกาหลีเหนือจะได้รับการปลดปล่อยไม่วันใดก็วันหนึ่ง และถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ spoillaek ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ